โอ้มันเข้าตาเนี่ยว่ะ โอ้โหกำลังสนุกเลย นี่ครับ ประมาณกี่เข็มหมอ10 กว่าเข็มได้นะฮะนี่ครับเอาตรงแสงตะวัน โอเคนะแสงตะวันเอาใหม่นะ พลาดก่อนนะไม่ถ้าไม่พลาดแต่นี่ก็ถือว่ายังเกมยังก็ถือว่ายังไม่ขาดยังไม่ขาดนะ กำลังจะมาพอดีเอามีอะไรคุยแฟนมวยหน่อย
ขอโทษนะครับเต็มที่ครับ
โอเคน้องเอาเป็นกำลังใจให้นะครับครับผม แพงแต่ว่าอร่อยนะพี่โจนะวันนี้นะ <laughs> ไปพี่โจเข้าเลย แพงแต่ว่า เอาถ่ายรูปก่อน พี่โจ เดี๋ยวหลังเกมเดี๋ยวให้พี่เล็กถ่ายอาจารย์เล็กถ่ายรูปก่อน นี่ครับหลังเกมนะครับ หลังเกม เป็นหลังเกมเจ้าจอมมาบักโจ้โคราชนะฮะ นี่มีเจ้าถึกมีพี่บักโจ้มีเจ้าจอม มีครูเป็ดด้วยนะ ตอนนี้ครับ หลังเกมนะหลังเกมเจ้าจอม พรัญชัยนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูหลังเกมเอาคุยกันหน่อย เอายังรองฮอตไอ้จอมไปไหน เดี๋ยวเงินพี่บักโจ้รู้สึกจะมีอาชีพประมาณ 3-4 กำปั้นนะ นี่ ถ่ายก่อนนะ จะเล็กถ่ายก่อน จะเล็กถ่ายก่อนนะครับถ่ายก่อนนะครับ นี่ก็นี่ครับ หลังเกมนะ เจ้าจอม พรัญชัยครับหรือว่าจอมบักโจ้โคราชนะครับ เรียบร้อยนะ อ้าวป๋า นี่โอ้โห คลิปมันอาจจะวุ่นวายเลยนะ นี่ครับนะครับ เอาเร็วป๋าเร็วป๋าเร็วป๋ามือเมื่อยแล้ว นี่ครับ
ก็น้อง
เอายัง เอายัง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 จะสัมภาษณ์แล้ว เอา
จะไม่ให้เล่นเพราะว่า เรา
เดี๋ยวคุยพี่โจ้ก่อนนะ
เล่นแล้วเราอยู่ไม่ได้ สองยกเลยให้น้องเขาคุมเกม
ครับ
แล้วก็ให้เล่นยกสามเล่นยกสามแล้วก็ค่อยเบียดโดยไม่ต้องเดินเร็ว
นี่พี่บักโจ้ พูด
อันนี้ยกสามเนี่ยเขาทำได้ดีแล้วใช่ไหมพอยกสามทำได้ดียกสี่ผมก็บอกให้ต่อยแบบยกสามเนี่ยไม่ต้องเดินเร็ว
อืม อ๋อครับผม
นะครับเพราะว่าเราไม่แพ้ในเราได้เปรียบ
ครับ
และพยายามให้น้องเขาป้ายหน้าแล้วก็แทงแล้วคาแทงแล้วคาเขาจะเดินไม่ได้
อืม
แล้วก็ถึงเวลาพอป้ายปั๊บฟันพอเขาไล่แขนขึ้นมาเราให้ฟันศอกสลับแล้วก็แทง
ครับ อ๋อ
น้องทำได้ตาม
ครับ
เกมตามแผนที่บอกไว้หมดเลย
ซองนี่ก็คือเตรียมมาด้วยใช่ไหมฮะ
เตรียมอยู่แล้วเป็นลูกเก่งของเขาอยู่แล้วลูกศอกนะถือว่าเป็นลูกเก่งของเจ้าจอมอยู่แล้ว
อ๋อ ครับครับครับผม
นะครับ ครับ
ครับสีเสื้อนี่จากพลังชัยมาเป็นบักโจโคราชนี่ยังไงครับผมช่วยอธิบายนิดนึง
ก็ถือว่าเป็นความกรุณาของในหัวโกเด้จริงๆเด็กก็อยู่กับในหัวโกเด้แหละ
ครับ ครับผม อ่า
เพียงแต่ว่าแกจะให้ใช้สีเสื้อผมบ้างอะไรแค่นี้ครับ
อ๋อครับผมเพราะว่าพี่บักโจเองก็เป็น
ผมก็อยู่ในทีมงานพรัญชัยอยู่แล้วนะครับนักมวยทุกคนก็ซ้อมพรัญชัยเพียงแต่ว่าเวลามาขึ้นชกให้ใช้สีเสื้อพรรคพวก
ครับก็เป็นทีมงานของพลันชัยด้วย
ในของ ครอบครัวพรัญชัยบ้างแค่นั้นเองครับ
ครับครับพี่บักโจ้มองอนาคตน้องไงครับเพราะว่าเวียนเนี่ยค่อนข้างที่จะปล่อยขึ้นมาหลายปอนด์เหมือนกัน
ใช่น้องเขาโตเร็วอ่ะเพราะว่าเมื่อ2 เดือนที่แล้วเนี่ยเขาเพิ่งต่อย130 ปอนด์เองนะ
ครับ
แล้วก็ มาขึ้นรายการ132คู่ชกผอมนะแล้ววันนี้แล้วก็จะตามจริงอาจจะต่อย134 134 คู่ชกเหมาะสมไม่มีก็เลยปล่อยเป็น
ครับ
นี่เป็นหลังเกมนะ
135แต่ตอนนี้น้องเขาทำได้อ่ะถามเขาแล้วเขาทำได้ 34 34 35
135 อืม ค่อนข้างที่จะมีคู่ชกเยอะเหมือนกันนะ 135นี่ มองใครเป็นพิเศษไหมอย่างถ้าเกิดว่าขึ้นมาอย่างนี้ขนาดนี้นะ
ก็ ขึ้นมาก็แล้วแต่โปรโมเตอร์เห็นว่าเหมาะสมนะครับแต่ว่าใจผมจริงๆเนี่ย
อืม ครับ ครับ
ยังไม่อยากให้เขาโตเร็วผมอยากให้เขาชิง135สักครั้งหนึ่งเพราะในชีวิตเขาไม่เคยได้ชิงแชมป์เลยเขาบอกเขาอยากชิง
อ๋อ อ๋อ เออครับผมครับผม
ผมก็อยากให้เขาได้ชิง135บ้างแต่ว่า
ครับ
เพียงแต่ตอนนี้เรายังไม่ถึงพวกแชมป์ระดับ135แต่เราต้องทำฟอร์มสัก 2-3 ไฟต์ก็มีโอกาสนะครับ
ครับผมเอาละครับขอบคุณมากนะครับที่บักโจ้
นี่วิชูแล้วก็ยุทธราชนะฮะก็ทีมงานหลายๆคนนะ ก็นี่ก็ เดเวสเชียงใหม่เอา
มองนี่ก่อนนะครับ
นี่หลังเกมเขาจอครับนี่ก็ผู้สนับสนุนทั้งหลายฮะนี่ครับ นี่ก็เพียบนะฮะก็เดี๋ยวไปคุยกับเจ้าจอ อันนี้ นี่ครับ
โอเคโอเค
อันนี้นี่ทีมงาน
โอเคมองนี่นะครับ
นี่
มองนี่นะครับทุกคนอย่าหลับตานะนักมวย
สนับสนุน มีสีเสื้อหมดเลยทุกคนนะ
เดี๋ยวอีกลูกครับ
มีสีเสื้อ
โอเคเยี่ยมบอย
พี่โชว์คุยหน่อยพี่โชว์นิดนึงพี่โชว์เป็นไงบ้าง เจ้าสำหรับเจ้าจอมวันนี้
ก็ถือว่าออกมาดีวันนี้ ก็ดีใจนะครับก็ถือว่าผีเสื้อบักโจ้นะครับ
ไป
บักโจ้คนสุดท้ายคนกดดันหน่อย
<laughs>
กดดันที่สุดเพราะวันก่อนผมกดดันมีแล้ว
ครับ
ถือว่าบักโจ้ทุกคนละเวสผมบักโจ้ยุทธ
ครับ
ก็เป็นคนในครอบครัวของคนนี้ ก็ฝาก FC ทุกคนนะครับพวกผมอยู่ในครอบครัวนี้ขอให้
ครับ
รู้ว่า รักบ้านหลังนี้1,000,000%ครับ
ครับ น้ำตาไหลอีกแล้ว เอาเสียเบสนิดนึงเสียเบสนึงนานๆมาเอาเป็นไงบ้างวันนี้ดูผลงานของเจ้าจอม
ครับ ก็ ดีใจนะครับ โอ้ต่อยได้ดีมากครับก็
ครับ
เกินความคาดหมายนะครับเนาะครับ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับก็ดีใจนะครับแล้วก็ดีใจแทนในหัวด้วยนะครับก็นักมวยช่วงนี้ในค่ายเนี่ยประสบความสำเร็จเกือบทุกคนเลยนะครับเนาะ
ครับ
อาทิตย์ก่อนนี่ห้าคนนะที่นี่ก็
ครับผม
เริ่มมาจอมก็ชนะนะครับ
โอเค
กรรมการต้อนรับ
ครับ เมื่อกี้
เสียเพชร
เอาดิยุทธหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้พี่บักโจ้คุยไปแล้วเอายุทธราช
ก็ วันนี้ก็ดีใจกับน้องจอมนะครับซึ่งเป็นเด็กสุราษฎร์ผมดูตั้งแต่ไฟแรกครับ
ครับ อ่าฮะ
ก็ดีใจที่เข้าไปอยู่กับในหัวโกเดะครับเพราะว่าอยู่กับในหัวก็ช่วยกันดูแล
อ่าฮะ อ่าฮะ
เด็กคนนี้ก็เห็นในหัวบอกว่าซ้อมดีขยันตั้งใจซ้อมก็มีโอกาสที่จะเป็นมวยเงินแสนอนาคตนะครับฝากติดตามผลงานด้วย
โอ้โหปลื้มไอ้เจ้าจอมนี่ปลื้มแทนเหลือเกินเอามีอะไรขอบคุณใครบ้างวันนี้เจ้าจอม
ครับก็
ขอบคุณ
ขอบคุณ นาบักโจ้นายวัว นามาแล้วก็เจเต็งแล้วก็ นาบิดนาจูแล้วก็ทีมงานประจำใจทุกคน
ฮะ
นายุทธด้วย ก็ผมก็จะพยายามพัฒนาฝีมือออกมาเพื่อตอบแทนรุ่นพี่ในค่ายให้ได้ครับ
ครับ เอาได้เงินกลับไปธุระเท่าไหร่ได้เงินกลับไปค่ายเท่าไหร่ทั้งหมดเบ็ดเสร็จเบ็ดเสร็จ
อาชีพ80,000ครับ
โอ้โห เอา